ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 2101 ชื่อถงพูดพลางยังคงทำสีหน้าเรียบเฉยเจ้าห้าเจ้ากลับมาแล้วหรือ เจ้าห้าได้ยินนี่ไม่ใช่ว่าเหมือนเสียงของเจ้าหยวนเลยหรอกหรือ จากนั้นชื่อถงก็ไพล่สองมือไปด้านหลังแล้วพูดอย่างเคร่งขรึมว่าฝ่าบาทวันพรุ่งนี้รีบหารือเรื่องสำคัญแต่เช้าอย่าได้ชักช้าเสียเวลา คราวนี้เป็นเสียงเจ้าเหลิง พี่ห้าข้าทะเลาะกับเจ้าอ้วนอีกแล้ว คราวนี้เสียงของเจ้าเจ็ดอ๋องฉี พ่อคราวนี้เป็นเสียงของเจ๋อหลาน อยู่เหวินเฮารีบห้ามปรามอย่างรวดเร็วเอาละละไม่ต้องเรียนทำเสียงตามแล้ว เจ้าเรียกข้าว่าท่านอาอยู่เหวินเหมือนเดิมเถอะ พ่อทำไมถึงต้องเรียกพ่อว่าท่านอาอยู่หาหยุนด้วยล่ะเจอหลานโผล่หน้าลงมาจากมุมบันไดสีหน้างุนงงสงสัย อยู่เหวินเฮาเงยหน้าขึ้นสีหน้าเต็มไปด้วยความตื่นเต้นยินดีและคนประหลาดใจ นี่ใครกันดูซิว่านี่คือใครกัน เขาสาวเท้าเดินขึ้นไปอย่างรวดเร็วแต่แล้วเหนือชานบันไดขึ้นไปลูกชายทั้งสองพลันกระโดดลงมาเสียก่อนแล้วตะโกนพร้อมกันว่าพ่อ ลูกชายสองลูกสาวหนึ่งยืนเรียงรายอยู่เคียงข้างกันอยู่เหวินเฮากางสองมือออกจนกว้างนึกลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ในที่สุดก็เอื้อมมือไปกอดลูกชายทั้งสองคนก่อน ความรักของพ่อที่มีต่อลูกชายไม่ต่างอะไรกับแมลงปอที่บินโฉบแต่เหนือผิวน้ำเพียงไม่นานก็รีบปล่อยมือแล้วหันไปกอดลูกสาวต่อ พ่อไม่รู้เลยว่าพวกเจ้าจะมา พ่อกำลังคิดอยู่ว่าจะกลับไป แต่แม่ของพวกเจ้าบอกว่ายุ่งยุ่งอยู่พวกเซเว่นอัพก็ยุ่งเหมือนกัน พวกเจ้าจะมาก็ไม่บอกพ่อก่อนสักคำ เจอหลานยังไม่ทันได้พูดอะไรมู่รุกงกกงก็พูดขึ้นมาจากด้านล่างว่าฝ่าบาทเสด็จลงมาก่อนเถิดท่านกอดองค์หญิงแน่นขนาดนี้องค์หญิงแทบจะหายใจไม่ออกแล้วพะยะค่ะ เฮ้อโดนรัดจนแก้มน้อยๆของนางแดงก่ำไปหมดแล้ว อยู่เหวินเฮาปล่อยลูกสาวลูบไล้สองแก้มพลางสำรวจดูอย่างละเอียดยังดีอยู่ไม่ผอมลงยังคงงดงามไม่เปลี่ยน พ่อพวกเราคิดถึงพ่อกับแม่มากเลยเจอหลานจับมือเขาอย่างออดอ้อนก่อนวันหยุดฤดูร้อนพวกเราคุยกับแม่เอาไว้ว่าจะมาแม่ยุ่งอยู่กับโครงการจนกลับไปไม่ได้พวกเราก็เลยมาที่นี่แทน แล้วพวกเจ้ายุ่งกันอยู่หรือไม่อยู่เหวินเฮารีบหันหน้าไปถามซาลาเปาทันทีเจ้าออกมาได้หรือโสฟูรู้ไหมว่าเจ้ามาที่นี่ ข้าลางานมาแล้ว เขาก็ตอบตกลงแล้วด้วย พวกเราอยู่ที่นี่ได้7 วัน รัชทายาทยิ้มพลางเดินลงไปจูงมือของชื่อถง7 วันหรือแม้ว่าอยู่เหวินเฮาจะดีใจที่ได้พบหน้าลูกชายแต่7 วันก็นับว่านานพอสมควรอยู่ รัชทายาทไม่เหมือนเขานั่งสสางงานในราชสำนักมา10 กว่าปีแล้วจะออกมาสักหลายๆวันก็ไม่เป็นปัญหาแต่รัชทายาทเพิ่งจะเข้าสู่ราชสำนักได้ไม่นาน หรือไม่ก็อยู่สัก5 วันดีไหมอยู่เหวินเฮาถาม สายตาของรัชทายาทดูอบอุ่นตอบรับอย่างเชื่อฟังได้ เจ้าห้าหยวนชิงหลิงก็ลงมาด้วยเห็นลูกสาวคนเล็กออดอ้อนคลอเคลียเกาะเกี่ยวอยู่ข้างแขนของเขาก็ยิ้มพลางพูดว่าได้เจอลูกสาวแล้วมีความสุขแล้วล่ะสิ มีความสุขสิอยู่เหวินเฮายื่นมือออกไปจูงมือนางได้พบลูกสาวลูกชายชื่อถงข้าดีใจมากเลยล่ะ เขาไม่ได้ลำเอียงนะจะลูกชายหรือลูกสาวก็ได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันหมด ชื่อถงจับมือรัชทายาทแล้วเดินลงไปยืนที่ปากบันไดมองดูพวกเขาแล้วพูดว่าข้ามีเรื่องจะแจ้งให้ทราบทุกคนเชิญนั่งลงก่อน ทำไมเขาไม่รู้มาก่อนเลยล่ะนางไม่เห็นจะพูดอะไรเลยนี่นา ชื่อถงเป็นข่าวดีอะไรเหรอรีบบอกมาเถอะเจอหลานถามอย่างคาดหวัง เปรี้ยงครืนครืน อะไรนะนี่เขากำลังจะเป็นปู่แล้วหรือ ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 2102 ความเข้าใจผิดที่เกิดจากชื่อถงน้อยทำให้เจ้าห้ามีข้ออ้างดีๆในการพูดคุยกับลูกชายคนโตเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญในชีวิตได้พอดี สองคนพ่อลูกขังตัวเองอยู่ในห้องมิดชิดเจ้าห้าสอนแนวคิดการแต่งงานที่ถูกต้องให้กับเขา ความถูกต้องที่ว่าก็คือแต่งงานให้ช้าลงหน่อยมีลูกให้ช้าลงหน่อย แต่ก็ไม่ต้องช้าจนเกินไปแต่งงานสักตอน 25 มีลูกสักตอน 28 ทำอย่างนั้นแล้วจะได้เพลิดเพลินไปกับช่วงเวลาที่ดีที่สุดของชีวิตคนวัยหนุ่มสาว แต่คิดไม่ถึงว่ารัชทายาทก็มีความคิดแบบนี้เหมือนกัน แต่ประเด็นหลักๆเป็นเพราะชื่อถงยังเด็กอยู่ ชื่อถงพยายามเรียนรู้เรื่องราวของสังคมมนุษย์อยู่ตลอดเวลาแต่สำหรับตระกูลจิ้งจอกแล้ว นางนับว่ายังเด็กเกินไปจริงๆทุกครั้งที่รัชทายาทคิดเรื่องแต่งงานก็ต้องชักเท้าถอยเพราะเหตุผลนี้เสมอ เขาไม่อยากรีบกักขังนางไว้ในกรงที่เรียกว่าการแต่งงานนางควรได้ใช้ชีวิตที่สนุกสมวัยเพลิดเพลินไปกับชีวิตที่นางควรจะมี เมื่อรู้ว่าลูกชายเข้าใจในเรื่องแบบนี้เจ้าห้าก็รู้สึกวางใจลงได้มากจริง ฮ่าฮ่า มีเด็กๆอยู่ด้วย ชีวิตของเจ้าห้าจึงเปลี่ยนเป็นสมบูรณ์แบบมากขึ้น เดิมทีมันเคยยุ่งเหยิงแต่ตอนนี้กลับเติมเต็มจนสมบูรณ์แบบแล้วจริงๆ แต่ทางด้านของเจอหลานกลับมีปัญหาอยู่บ้างเล็กน้อย บางทีอาจเป็นเพราะเจอหลานมีส่วนร่วมในอุตสาหกรรมที่เป่ยถังมาโดยตลอดหลังจากมาที่นี่นางก็ยังคงรักษาความละเอียดอ่อนข้อนี้เอาไว้เสมอ วันหนึ่งนางกลับมาจนดึกเจ้าห้ามารอนางอยู่หน้าประตูบ้านเพราะเขาโทรหาเท่าไหร่นางก็ไม่ยอมรับสาย เมื่อนางกลับมากลับเห็นว่าทั้งตัวของนางเต็มไปด้วยเลือดเจ้าห้าตกใจจะนอกสั่นขวัญหายเมื่อนึกถึงสิ่งที่นางทำในเป่ยถัง จึงรีบลากนางไปที่ห้องหนังสือ ลูกสาวเจ้าไม่มีอำนาจบังคับใช้กฎหมายที่นี่นะ เจ้าจะทำอะไรตามอำเภอใจไม่ได้ เจอหลานยิ้มพลางพูดว่าพ่อท่านคิดว่าข้าไปฆ่าคนมาเหรอ เลือดที่อาบอยู่บนตัวเจ้าไม่ได้ไปฆ่าใครมาหรอกหรือ เจอหลานดึงพ่อมานั่งลงพูดว่าข้าไปจับฆาตกรมาไม่ได้ฆ่าเขาแค่จับเขามัดแล้วส่งไปที่สถานีตำรวจข้ายังรวดไปค้นหาหลักฐานออกมา เอาไปมัดติดบนตัวเขาด้วย จริงหรือทำเอาพ่อตกใจแทบตายแล้ว ในฐานะฮ่องเต้ของแคว้นแคว้นหนึ่ง อยู่เหวินเฮาย่อมรู้ถึงความสำคัญของหลักนิติธรรม ที่เป่ยถังมีคนที่ยึดหลักมีบุญคุณต้องทดแทนมีแค้นต้องชำระแต่ที่นี่เขาไม่สนับสนุน พ่อเจอหลานพูดเบาๆจริงๆแล้วเราทุกคนล้วนมีความสามารถพิเศษในคดีฆาตกรรมบางคดีเวลาที่ฆาตกรก่อเหตุจะกลบเกลื่อนหลักฐานได้ละเอียดมิดชิดมาก มันยากที่ตำรวจจะหาตัวฆาตกรเจอ ถ้าเราสามารถใช้ความสามารถพิเศษของเราในการช่วยเหลือตำรวจก็ถือได้ว่าเป็นการช่วยทวงคืนความยุติธรรมให้กับเหยื่อ อยู่เหวินเฮาถึงกับผงะไปเล็กน้อยเขากลับไม่ได้คิดถึงจุดนี้มาก่อนเลย พ่ออาชีพเดิมของพ่อคืออะไรเจ้ากะเจอหลานถาม ฮ่องเต้อย่างไรล่ะอยู่เหวินเฮาโพล่งตอบออกมา เจอหลานส่ายหน้าเบาๆมองไปที่พ่อของตัวเองก่อนที่จะมาเป็นฮ่องเต้ล่ะ รัชทายาทน่ะสิ ก่อนหน้ารัชทายาทล่ะ อ๋องฉู่ ก็เหมือนกันนั่นแหละไม่ใช่ใครๆก็พูดกันว่าผู้ชายจนถึงวันตายก็ยังเป็นเด็กหนุ่มหรอกเหรอ เจอหลานยิ้มอย่างกระอักกระอ่วนได้พรุ่งนี้ลูกจะอัปเดตมุกใหม่ๆมาเล่นแทน ความจริงในสมัยนี้ก็มีอาชีพประเภทนักล่าเงินรางวัลเหมือนกัน ทางตำรวจจะเป็นฝ่ายตั้งเงินรางวัลจากนั้นนักล่าก็ไปไล่ตามจับ พ่อเป็นคนที่มีทักษะพิเศษแต่ที่ผ่านมาเขาไม่เคยใช้มันเลยถึงขั้นเพิกเฉยไปโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำยิ่งไปกว่านั้นถ้าพยายามจะกลายเป็นคนปกติจนต้องปิดบังตัวเองนั่นไม่เท่ากับว่าเป็นการทำผิดต่อทักษะความสามารถพิเศษนี้หรอกหรือ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ